สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ yasothara ศิริภาประภากรนำมาที่วัด หนองคูพัฒนานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดมหานิกายนะคะ วัดหนองคูพัฒนานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลขอนแตกนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ดังที่ทุกท่านได้เห็นศาลาหลังนี้นะคะ คือศาลาไม้ตะเคียน100 ปี แล้วก็ทุกท่านจะได้เห็นมหาวิหารหรือเรียกว่าเป็นพระอุโบสถที่น่าจะใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ที่สร้างด้วยไม้ตะเคียนนะคะสันไทยแล้วก็เป็นการออกแบบจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดที่นี่นะคะ จากการแนะนำของเราจากพระอาจารย์ธงทิวนะคะหรือทองทิวนะคะ ท่านได้แนะนำให้เรามาทำรายการในวัดแห่งนี้ว่ามีความสำคัญแล้วก็มีความเป็นมาแล้วก็ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เดี๋ยวเรา จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมพระพุทธรูปที่น่าจะไม่อาจที่จะพูดได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกหรือไม่นะคะ แต่เป็นพระพุทธรูปที่ทำด้วยไม้ตะเคียน2ชิ้นนะคะ แต่ละชิ้นนั้นทำด้วย เป็นไม้ตะเคียนที่ ทำขึ้น เต็มองค์ไม่มีการตัดต่อหรือ ทำขึ้นด้วยไม้ชิ้นเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูไม้ตะเคียนว่าใหญ่ขนาดไหนกันนะคะ อันนี้คือไม้ตะเคียนนะคะ เป็นไม้ตะเคียนลำต้นนี้จะสูงตรงนะคะ ซึ่งได้มาใช้เป็นศาลา แห่งนี้นะคะ ซึ่งศาลาแห่งนี้เนี่ย มีความกว้างขวางใหญ่โตมาก แล้วก็ลมโกรกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใช้เป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังเลย สามารถใช้เป็นที่ประชุม ใช้เป็นที่สัมมนา ใช้เป็นที่อบรมปฏิบัติธรรม ใช้เป็นห้องวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ใช้เป็นห้องสำหรับ การทำประชุมหรือการมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนได้อีกทางหนึ่งค่ะ น่าติดตามทีเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูพระไม้ตะเคียนนะคะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ค่ะ นี่คือพระพุทธรูปไม้ตะเคียนที่ใหญ่ที่สุด น่าจะใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทย น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ วัดหนองคูพัฒนานะคะ ตำบล ขอนแตกนะคะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะคะ เดี๋ยว เสร็จจากทริปนี้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายเฉพาะ องค์พระให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะ หรือเป็นพระพุทธเจ้านอนนั่นเองนะคะ มีความยาว หลายร้อยเมตรอยู่นะคะแล้วก็ความกว้างทำด้วยไม้ตะเคียนทั้งองค์แล้วก็เป็นต้นตะเคียนเลยนะคะจากที่เราได้เห็น ท่านอาจารย์สุริยาคลังฤทธิ์เห็นไหมคะใส่เสื้อสีขาวจะเล็กนิดเดียวเองแต่ดูองค์พระนี่คือใหญ่มากเลยฉะนั้นสถานที่แห่งนี้นะคะ สามารถพัฒนานะคะให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านพระพุทธศาสนาแล้วก็ สร้างความโดดเด่นแล้วก็อัตลักษณ์แห่งเดียวของจังหวัดสุรินทร์ได้อีกทางหนึ่งแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ในการที่ให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปไม้ตะเคียนอันศักดิ์สิทธิ์มีอายุนับ ร้อยปีนะคะหรือว่าพันปีด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นหัตถกรรมหรือเป็นนวัตกรรม ประดิษฐ์นะคะทางพระพุทธศาสนาที่มีศิลปะอันงดงามแล้วก็มีความหมายมีที่มาแล้วก็มีความสำคัญและที่แน่ๆคือสร้างจากต้นตะเคียนหลายร้อยปีอันนี้คือเป็นโมเดลที่สำคัญจากนานาสาระท้องถิ่น yasothara ศิริภาประภากรชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยโสธราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ